มาค่ะเพื่อนๆ เรามาทำ แปลงผักด้วยไม้กันนะคะเพื่อนๆนี่ ไม้ที่เราเตรียมมานะคะ เราจะทำ กว้างสี่สิบเซน ยาวสองร้อยเก้าสิบ ยาวสองเมตรสองเมตรเก้าสิบเพื่อนๆ นี่ค่ะ เป็นผู้หญิงไทย ต้องทำทุกอย่าง อยู่ เมืองนอกไม่ได้สบายเหมือนอย่างที่เราคิดนะคะ เพื่อนๆ อยู่ที่ไหนก็ต้องทำมาหากินเนาะ นี่ค่ะ เราจะมาทำกัน สี่สิบ เราจะมา อันนี้สี่สิบพอดีเลยค่ะ ได้หนึ่งอันละ เดี๋ยวมาติดตามตอน ต่อไปนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยว เราจะทำไปเรื่อยๆค่ะ สี่สิบ หนึ่งอัน ใส่ไป สอง เราจะใช้สี่สี่อันนะคะสี่สิบเพราะ กว้างสี่สิบอันนี้เราตัดมามันจะมีอยู่ สองสามชิ้นคือเรา อันนี้ไม้ที่เขาให้มาค่ะเพื่อนๆคือเรา เอ่อ เก็บเก็บมานะคะคือเนี่ยเขาให้มาเพื่อนๆเนี่ยมันยังใช้ได้อยู่ไม้เราใช้ประประโยชน์ได้เยอะค่ะนี่ไม่ต้องทิ้งนะคะเพื่อนๆ เราก็มีคนเขาให้มาค่ะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆเราก็ตัดออก อันนี้เราได้สี่อันละเพื่อนๆเราจะทำ เอ่อ นี่ไม่ใช่สิเออถูกแล้ว สี่อัน แล้วเราก็จะมาตัดไม้ สองเมตร เพื่อนๆเนี่ย อันนี้ก็เป็นไม้เก่าค่ะเนี่ยเขาให้มา เราก็จะมาทำ เอ่อ แปรมันเนาะเพื่อนๆเนี่ย นี่กี่เมตรเอ้ย กี่เมตรเนี่ย เมตร เมตรสี่สิบ โอเค เดี๋ยวเราจะมาต่อไม้เพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวไม้เราจะต้องต่อกันค่ะ เพราะไม้จะต้องใช้ สองเมตร สองเมตรเก้าสิบ เกือบสามเมตร สองเมตรเก้าสิบ มาต่อไม้กันเพื่อนๆ ดูวิธีต่อไม้นะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆวิธีต่อไม้ เราก็จะใช้ไม้สั้น อันนี้ อันนี้เราก็เรียนมาจากสมัย พ่อแม่เรานะคะ แต่สมัยก่อนพ่อแม่เราสร้างบ้านเราก็จำเอามาค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะวิธีต่อไม้ค่ะเพื่อน นี้มันไม่ใช่ตะปูตอกตอกไม้อะ เอาตะปูตอกไม้ โอ้ มันไม่ใช่ตะปูตอกไม้นี่ อักดูใช่สิ ตอก ตอกไม่เข้า เออ ไม่ใช่ตะปู ไม่ใช่ตะปูตอกไม้ เดี๋ยวก่อนเพื่อนๆ ไปหาไม้ เอ่อ หา น็อตตอก ไม้ก่อน นี่ค่ะ คือ ความสำเร็จของเราค่ะ เป็นหนึ่งความสำเร็จของ บัวรีค่ะ ทำเองนะคะฝีมือ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เป็น เป็นแปลงผักยกระดับนะคะเพื่อนๆ ทำง่ายๆค่ะ นี่ค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ด้วยนะคะ เป็น ความรู้ที่เราควร เรียนรู้ค่ะ อันนี้ก็ทำแบบง่ายๆค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้ Buari Saisopha ด้วยนะคะ กดเป็นภาษาอังกฤษนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมาทำ แปลงยาวกันค่ะเพื่อนๆ อันนี้แปลงสั้นค่ะ จะ เก้าสิบ เซนติเมตรนะคะ ไม่ถึงเมตรค่ะ อันนี้ค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ เจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ